อันนี้ก็เรียกว่าแต่งเต็มตามแบบที่เรียกว่าวัยรุ่นดูไบการปรับเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ให้เหลือแค่ลูกเดียวใน torque มันแรงแค่เราแบบขับกันในโชว์รูมเนี่ยเขาก็รู้สึกได้ถึงความแรงเนาะเบรกเขาบอกว่าจำเป็นนะครับแต่จริงๆแล้ว Everest เนี่ยคือ SUV และสิ่งที่ชูโรงของอาร์ตนะครับผมจาก Ford Insight ผมวันนี้นะครับผมเลือกรถหล่อๆหนึ่งคันมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถ Everest ที่แต่งพร้อมแต่งจากโชว์รูมเนาะแต่ถ้ายังไม่รู้ว่าจะติดต่อไปกับไปหาที่ปรึกษาการขายคนไหนนะผมเบอร์ผมด้านล่าง Art Ford Insight นะฮะอ่ะมาดูกันครับคันนี้นะครับเป็น Everest Platinum นะผมที่แต่งเสร็จสรรพพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมเลยนะครับเป็นแนวทางสำหรับการที่จะเลือกซื้อ Everest สักหนึ่งคันเนาะนะครับผมอันนี้ก็เรียกว่าแต่งเต็มตามแบบที่เรียกว่าวัยรุ่นดูไบนะครับก่อนจะรับชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผม Art for Insight ด้วยนะครับผมเป็นธรรมเนียมนะครับก่อนจะดูชุดแต่งก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ก่อนนะนี่นะครับก็ติดโช้คค้ำฝากระโปรงให้เรียบร้อยนะฮะคันนี้เป็น Everest Platinum นะครับผมเครื่อง สามจุดศูนย์ วี หก นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลราคาตัวรถนะครับ สองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทปรับขึ้นมาแล้วนะครับจากเดือนที่แล้วนะเพิ่มมาอีก ห้าพัน บาทก็ผมว่าไม่ได้กระทบกับกระเป๋าเนาะของคนที่จะจับเป็นจับจองเป็นเจ้าของ Everest Platinum คันนี้นะครับเพิ่ม ห้าพัน นะเข้าเซเว่นเดือนนึงก็หมดแล้ว ห้าพัน นะครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับทำอะไรบ้างเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเนาะแน่นอนนะครับว่าเครื่องยนต์เขาใหญ่ขึ้นนะพละกำลังแรงม้าเพิ่มขึ้นมานะครับสองร้อยห้าสิบแรงม้าอัตราแรงบิดที่เป็นจุดขายของเขานะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหกร้อยนิวตันเมตรพร้อมกับตัว Flat Torque ที่ลากระยะลากรอบได้จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบนี่คือจุดเด่นของ Everest Platinum คันนี้นะฮะภายในตัวเครื่องนะครับเครื่องยนต์บล็อกไลออนนะครับก็แน่นอนว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกใช้กันมาหลายศตวรรษหลายทศวรรษแล้วนะครับผมก็ตั้งแต่ Land Rover นะครับจน Ford เอากลับมาใช้ใหม่นะฮะเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับแต่มีการปรับเปลี่ยนเทอร์โบใหม่ให้เหลือแค่ลูกเดียวนับจากที่ของ Land Rover สองลูกเนาะ Ford จะใช้แค่ลูกเดียวนะครับแต่ให้พละกำลังแรงม้าที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นการลดน้ำหนักไปในตัวนะครับผมแล้วก็ยังมีการปรับเปลี่ยนพวกอ่างน้ำมันท่ออินเตอร์อะไรพวกนี้นะครับให้มันเป็นวัสดุที่เบาแล้วก็ทนความร้อนได้นะครับนะนี่ก็ที่ Ford ปรับเข้ามาใหม่นะครับผมส่วนระบบอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบ e-brake หรือ Brake Electronic Brake Booster อะไรพวกนี้นะครับรวมถึงแบตเตอรี่ที่ยังเป็น เอ จี เอ็ม เนี่ยอันนี้ก็ยังคงพื้นเดิมเช่นเดียวกับ Ford Everest หรือ Ford Ranger ในทุกๆรุ่นเนาะนะครับนี่เป็นพื้นเดิมของเขานะครับหน้าพัดลมหน้าเครื่องก็เป็นพัดลมไฟฟ้าเช่นเดียวกันกับตัวอื่นนะครับผมอ่ะหน้าเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆเนาะทีนี้นะครับมาดูกันที่ภายนอกนะครับเดี๋ยวผมให้ดู อุปกรณ์เดิมๆโรงงานด้านนอกกันก่อนนะว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแต่ไฟหน้าเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ก็คือตามเขาเรียกว่ามาตามราคารถนะครับ ตัวท็อปที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อจะได้ไฟหน้าตัวนี้หมดเลย ยกเว้นที่เป็น Ranger Sport สี่คูณสี่ นะฮะนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงไม่ให้นะครับผมทั้งที่เป็นขับสี่เหมือนกันเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับ คือไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับ คุณประโยชน์ของเขานะครับ หรือความอัจฉริยะของเขานะครับ เปิดปิดออโต้เนี่ยไม่ต้องพูดเนาะมันตอนนี้มันจะไปได้เกือบรถทุกๆยี่ห้อแล้วนะฮะ สิ่งที่มันออโต้คือ ลำแสงนะครับ เขาจะมีการ calibrate หาลำแสงให้เราโดยอัตโนมัติด้วยนะนะผมแล้วก็รวมถึงไฟสูง เปิดติดเอง ดับเอง แล้วก็หลบแสงแยงตาเพื่อนบ้าน เพื่อนที่วิ่งร่วมทางให้เราโดยอัตโนมัตินี่คือความเจ๋งของ Matrix นะครับ นะผมรวมถึงไฟที่ จะติดเมื่อเราหักเลี้ยวตามพวงมาลัย อันนี้ก็อยู่ใน Matrix แอล อี ดี ตัวนี้ นอกจากไฟหน้านะครับ เดิมโรงงานก็ยังมีพวก เซ็นเซอร์รอบคัน กล่อง Adaptive Cruise Control รวมถึงกล้อง เอ ดี เอส ที่เอาไว้คอยตรวจจับเส้นถนนนะครับ อย่างเช่นเส้นเหลืองตรงเนี้ยนะครับสองสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ย ลองนึกดูถ้ามันเป็นเส้นถนนนะครับ เขาก็จะตรวจจับให้รถคันนี้วิ่งอยู่กลางเลนนะครับ ปัจจุบันนี้ นะครับเขาเพิ่มตัว Road Edge มานะครับ Road Edge คือระบบที่เอาไว้คอย ตรวจจับในกรณีที่ไม่มีเส้นถนน ไม่ว่าด้านข้างจะเป็นกอหญ้า หรือจะเป็นปูน เป็น barrier สีส้มๆที่เอาไว้ใส่น้ำไอตัวเซ็นเซอร์ Road Edge เนี่ยเขาจะคอยตรวจจับตรงนั้นให้ด้วย อันนี้คือครบ ทุกอย่างที่รถหนึ่งคันควรจะต้องมีนะครับนะ นี่คือจากโรงงานนะครับ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่ ลูกค้าได้มีการ request เพิ่ม ติดตั้งเพิ่มนะครับ จ่ายเงินเพิ่มนะฮะ มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ กระจังหน้าถ้า พูดรวมๆ จะซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ หรือจะขอเป็นของแถมก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ข้อตกลงของ ที่ปรึกษาการขายหรือว่าของลูกค้านะครับนะว่าจะจบกันที่รายละเอียดแบบไหนนะฮะ กระจังหน้าเนาะ Ford สีดำให้มันเป็นคุมโทนเข้ากับตัวรถนะครับ ส่วนชุดด้านล่างกันชนด้านล่างก็เป็นกันชนของ Victor ซึ่งตัวกันชนหรือว่าชุดแต่งบอดี้รอบคันเนี่ยนะครับก็มีให้เลือกหลายแบบ เอ เค ซี Victor Rider อันเนี้ยก็แล้วแต่ความชอบที่คุณลูกค้าหรือเจ้าของรถเนี่ยต้องการนะครับสามารถ request ได้นะครับผมนะนี่คือชุดแต่ง Victor ที่ลูกค้า คันนี้เจ้าของคันนี้เลือกเข้ามานะครับนะ wrap ไฟหน้านะครับให้มีความเท่ขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ต้องบอกว่า คือการจะแต่งรถหนึ่งคัน อุปกรณ์ที่มันมีราคาที่เรียกว่าแพงที่สุดของตัวรถนะครับ ก็จะต้องเป็นชุดระบบเบรกระบบช่วงล่างนะครับ อะไรพวกนี้มันก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงเนาะเราคงไม่ไปแต่งแล้วเปลี่ยนเครื่องหรอกเนาะนะครับผมนะมาดูกันที่ว่าคันนี้เขาใส่ชุดอะไร ใส่ล้ออะไรใส่ยางอะไรนะนะครับล้อก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมล้อที่ใส่มาเป็นล้อเวกเนาะซึ่งล้อเวกเนี่ยอันเนี้ยเป็นล้อ Flow Forming นะครับที่มันมีน้ำหนักเบานะฮะข้อดีของล้อที่มีน้ำหนักเบาคือแน่นอนว่ามันไม่ต้องแบกภาระเยอะไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะชัวโช้คเขาก็ไม่ต้องคอยรับแรงกระแทกขณะที่เราวิ่งนับสวนกลับเข้าไปที่โช้คเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดียางแก้มหนาๆแบบนี้แน่นอนว่ามันได้ความนุ่มเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันจะนุ่มไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือดอกยางนะครับเขาเลือกมาเป็นยาง อาร์ ที มันได้ความหล่อมันได้ความเท่มันลุยได้นะครับมันเด่นเรื่องนี้แต่ว่าถ้าเราวิ่งกันในชีวิตประจำวันเราวิ่งกันบนถนนนะครับวิ่งเป็นคนเมืองมียางที่เป็นแบบหนึ่งให้เลือกเหมือนกันเอาไว้ใช้มันอาจจะเหมาะกว่านะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพื่อความสวยงามถูกใจก็พอเนี่ยถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับผมอ่ะล้อยางก็เป็นประมาณนี้เนาะยางก็โตโยโอเพนคันทรีตามสเต็ปของวัยรุ่นดูไบเขานะครับทีนี้อีกหนึ่งสิ่งนะครับก็คือระบบตัวเนี้ยสำคัญนะครับผมเคยคุยกับลูกค้าลูกค้าบอกว่าขับเครื่อง วี หก เครื่อง สามพัน เนี่ยเขาจะไม่เปลี่ยนเบรกจริงๆมันก็ได้นะแต่ว่าคือพละกำลังมันเยอะนะครับเขาได้ทดลองขับของลูกค้าคนนี้นะ <laughs> ขออนุญาตเลยนะครับผมเขาก็บอกว่าคือ torque มันแรงแค่เราแบบขับกันในโชว์รูมเนี่ยเขาก็รู้สึกได้ถึงความแรงเนาะเบรกเขาบอกว่าจำเป็นนะครับเขาใส่เขาบอกว่าเปลี่ยนเบรกดีกว่านะสวยด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ประสิทธิภาพการเบรกที่ดีขึ้นนะครับระยะสั้นลง การจับเบรกไม่หัวทิ่มนะครับผมปกติเราเบรกกันอยู่ที่สิบวิอาจจะเหลือแค่เจ็ดวิหกวิห้าวิอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับนะฮะทำให้เราสามารถหยุดก่อนที่เราจะไปปะทะกับสิ่งต่างๆได้นะครับผมอันนี้ก็เบรกที่ใส่มาก็เป็น Brembo เนาะจานขยายใหญ่ขึ้นนะครับไฮคาร์บอนเซาะร่องระบายความร้อนนะทีนี้เรามาดูช่วงล่างกันนะช่วงล่างนะครับผมของคันนี้ก็ใส่มาเป็นตัว Profender นะครับปรับได้แปดระดับนะปรับระยะ rebound เขาเรียกว่าความนุ่มความแข็งของการ rebound ขึ้นนะครับได้แปดระดับเลือกความนุ่มได้คือเลือก feeling ที่ต้องการนะครับผมก็ไม่สามารถจะแนะนำได้ว่าใช้ feeling ไหนเบอร์เท่าไหร่ต้องลองปรับดูถ้า รถคันนี้มีการพาผู้โดยสารเข้าไปหลายคนก็ปรับให้มันแข็งหน่อยนุ่มหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่ feeling นะครับใครขับเร็วก็ให้มันแข็งใครผู้โดยสารเยอะก็ปรับให้มันนุ่มนะครับอ่ะแล้วก็มาสามารถเลือกได้กับโช้ครุ่นนี้นะฮะผมอ่ะคันนี้โหลดลงไปสองนิ้วนะครับเป็นไงก็ถือว่าจบที่เดียวที่โชว์รูมรอจ่ายเงินรับรถแค่นั้นพอนะครับด้านข้างนะครับคันนี้มีการปรับบันไดเปลี่ยนบันไดเป็นบันไดไฟฟ้านะครับบันไดไฟฟ้าตัวนี้เขาก็นอกจากมันจะพับได้เก็บได้มันก็มีลูกเล่นนะครับตรงไฟนะไฟนี้เราก็สามารถเขาเรียกว่า config สีได้ให้มันเป็นสีเดียวก็ได้ไม่ต้องขึ้นมาเป็นแบบรุ้งแบบนี้ก็ได้นะครับปรับได้ทางแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือเราก็ง่ายๆเลยนะผมอ่ะข้อดีของบันไดที่เป็นไฟฟ้านะครับมันจะมีระยะที่ก้าวขึ้นบันไดเนี่ยสั้นกว่าปกตินะครับทำให้คนที่ใส่คุณผู้หญิงบ้านไหนที่มีแบบคุณผู้หญิงหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อายุค่อนข้างเยอะนะครับไม่สามารถก้าวขายาวๆได้ก็ตัวนี้ตอบโจทย์กว่านะครับผมอ่ะนี่นะครับขึ้นง่ายๆเลยก้าวสั้นๆนะครับแล้วขึ้นไปนั่งแค่นี้เองนะครับนี่ไงหล่อไหมนะครับผมนะเอารถรถครับ <laughs> อ่ะมาดูกันที่ด้านหลังนะครับช่วงล่างของ Everest นะครับคือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ Everest เนี่ยเขาถูกจัดเข้าไปในรถที่เป็นคือ Ford ออกแบบ Everest มาให้มันเป็นรถ SUV นะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันไปมีสิ่งหนึ่งที่ต้องใช้คำว่า พี พี วี เข้ามาเนาะคือการเรียกเก็บภาษีนะครับจริงๆแล้ว Everest เนี่ยคือ SUV และสิ่งที่ชูโรงของคำว่า SUV เลยก็คือช่วงล่างด้านหลังนะครับที่ใช้ระบบวัดลิงก์เข้ามานะครับคือตัววัดลิงก์เนี่ยของ Everest เนี่ยเขาจะมีการดึงตัวถังรถนะครับให้มันติดกับตัวแชสซีมากที่สุดทำให้มันอาการเต้นของรถเวลาเราวิ่งเวลาเราวิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้น้อยนะครับนะฮะแล้วคนที่ชอบนั่งหลังนะครับคนที่แบบมีอาการเมารถง่ายตัวเนี้ยก็จะตอบโจทย์นะครับกับตัวช่วงล่างที่เป็นวัดลิงก์นะครับอาการเต้นน้อยลงอาการโยนของตัวรถก็น้อยลงเวลาเข้าโค้งนะครับการขึ้นสะพานใครที่ชอบแบบขับขึ้นสะพานด้วยความเร็วไม่ค่อยชอบเบรกคอสะพานมันก็ชอบเป็นเนินเนาะไอจังหวะนั้นแหละนะครับถ้ารถที่มันแบบช่วงล่างมันแบบไม่ไม่แน่นมันก็จะมีการแบบลอยขึ้นเยอะหน่อยหรือใครที่แบบขึ้นสะพานแล้วแบบรู้สึกไหมว่าเสียวท้องอ่ะอันน่ะเอเวอเรสต์ไม่เกิดนะครับนะอ่ะก็ประมาณนี้นะกับแบบเอเวอเรสต์ช่วงล่างคันนี้นะครับผมด้านหลังฝาท้ายมันเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับราคาสองล้านเนี่ยนะฮะถ้าไม่ได้ไฟฟ้ามาผมก็ หน้าบูใส่เลยนะสำหรับภายในของ Everest นะครับ ก็มีความจุ หนึ่งพันแปดสิบ ลิตรนะครับถือว่าเยอะนะ ก็ถ้าไม่เห็นภาพก็น้ำขวดลิตรนะ หนึ่งพันแปดสิบ ขวด เอาใส่เข้าไปใน Everest คันนี้ได้นะครับ ซึ่งคือข้อดีที่ผมอยากจะบอกเลยคือว่ามันสามารถวางสิ่งของได้เยอะนะครับ เข้าไปเขาเรียกว่าเอาอะไรมาวางเนี่ยได้เยอะ ใครที่แบบซื้อต้นไม้ หรือมีแบบใส่ถุงก๊อฟหรือปั่นจักรยาน อะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเอาของพวกนี้นะครับ เข้ามาวางในนี้ได้ หรือใครที่ต้องการที่แบบจะนอนในรถนะครับ ก็สามารถนอนได้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ตัวเบาะเบาะแถวสองยาวมาจนถึงขอบฝาท้ายเนี่ย ผมว่าคนปกตินอนได้นะครับ ถ้าไม่ได้สูงเท่านาบิลนะนะครับนะก็นอนได้ปกตินะฮะ ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเนาะปกตินะครับ ก็สะดวกสบายนะครับผม เปิดได้จากรีโมท เปิดได้จากปุ่มท้ายรถ แล้วก็เปิดได้จากหน้ารถนะครับนะก็ถือว่าทำออกมาได้สวยและไฟท้ายด้วยนะครับ คันนี้นะฮะ ภายในของ Everest คันนี้นะครับ ก็เป็นเบาะไฟฟ้าเนาะนะครับผมเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ ขออนุญาตขึ้นรถให้ให้ดูนะครับนะก็เป็นเบาะไฟฟ้า แต่ว่าคันนี้เขาจะมี Welcome Seat นะครับ ก็คือตัวที่เวลาสตาร์ทรถนะครับ เบาะมันจะเดินหน้าให้ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้เปิดให้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนาะนะฮะอ่ะขออนุญาตเปิดตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็เข้ามาตั้งได้ที่หน้าจอนะครับ นี่นะฮะมาแป๊บแอมแรงนะครับ เอ่ออยู่ตรงไหนว่าอ๋อนี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ตั้งค่ารถยนต์แล้วมันจะเขียนว่าเข้าออกสะดวกนะฮะเนี่ยเข้าออกสะดวกนะครับ แล้วมันถูกปิดไว้เนาะนะครับ เปิดสิอ่ะตอนนี้รถคันนี้ก็สามารถมี Welcome Seat แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมกดดับดับปุ๊บนะครับเบาะก็จะถอยหลังออกไปให้สองนิ้วนะครับ หรือถ้าเราขึ้นรถมาแล้วเรากดปุ่มตัวนี้สตาร์ทเครื่องเบาะก็จะเดินหน้าให้เราสองนิ้วนะครับ ตามที่เรา save Memory Seat ไว้นะครับ และแน่นอน Memory Seat ก็มีให้สามตำแหน่ง ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะครับ ก็เลือกปรับ Memory Seat ได้ขึ้นรถมาเราก็ไม่ต้องคอยว่า เอ้ย ใครมาปรับเบาะฉันนะครับ เราก็กดไปที่ save ของเราง่ายๆเลยนะฮะนี่นะครับ ก็โดยรวมภายในนะครับ ก็ดูหรูหรานะครับหรูหราแบบดูดีเลยนะครับผม แล้วก็สิ่งที่สำคัญของคันนี้นะ นอกจากเครื่องยนต์ สามพัน แล้วเกียร์สี่สปีดแล้วนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ตัว โฟร์ เอ ขับ สี่ อัตโนมัตินะครับ ความหมายคือเขาจะคอยปรับเปลี่ยน การขับขี่ให้เราเอง บางครั้งขับสอง บางครั้งขับสี่ ตัว โฟร์ เอ เนี่ยเขาจะคิดคำนวณตามสภาพ ให้เราเองนะครับ เหมาะกับใครล่ะทีนี้นะครับ เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยถนัดกับรถขับสี่เนาะ ไม่รู้ว่าต้องสี่เมื่อไหร่ ต้องสองเมื่อไหร่ เนินนี้สี่ไหม เนินนี้สองพอนะครับ อะไรแบบเนี้ย คันนี้จัดการให้เองเลยนะครับ ง่ายๆ ง่ายๆเลยนะครับผมนะ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ผม ออฟโรดโหมดมีให้นะครับ กดได้มันก็จะขึ้นที่หน้าจอนี้นะผมแล้วก็เข้ามาตั้งค่า diff lock อะไรพวกเนี้ยได้ดูแรงดันลมยางได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวช่วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวชะลอความเร็วขณะลงเขานะครับ ก็ตั้งได้นะครับอ่ะครบครบอยู่แล้ว ครบหมดแล้วคันนี้นะครับนะฮะหน้าจอตรงกลางนะครับ ก็มีบอกข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น AdBlue นะครับ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ ปริมาณ AdBlue ปริมาณน้ำมันรถนะครับผม ความเร็วอะไรรอบเครื่องนี้มีครบหมดแล้วนะครับนะฮะแล้วก็ตอนนี้สำคัญตรง AdBlue เนาะนะครับ คือตัวถัง AdBlue เนี่ยมันจุ สิบแปด ลิตรนะครับ ก็ฟอร์ดก็เติมให้นะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้สองถัง ถังอยู่ประมาณ คือรวมๆแล้วมันอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ก็ใช้ตามรอบเนาะ ปัจจุบันก็มีลูกค้าที่หมดก่อนตามรอบก็มี ซึ่งมันก็อยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ว่าเอ้ยคันนี้แต่งแบบไหน ทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ AdBlue ทำไมหมดก่อนบางทีแบบไม่ครบรอบก็มีนะครับอาจจะมีการแบบไปทำท่อหรือไปทำนู่นทำนี่ อันนี้ก็อยู่ที่การคายไอเสียของตัวรถด้วยนะครับ ถ้ามันคายออกมาเยอะมันก็ต้องใช้ AdBlue เยอะนะครับนะฮะอันนี้ก็มันจะแปรผันตามการขับขี่ซะมากกว่า แล้วก็การตกแต่งอะไรพวกนี้นะครับนะซึ่งมันอาจจะโชว์ขึ้นมาบางคันหมื่นหนึ่งบางคันเจ็ดพันอะไรแบบนี้นะครับ ก็แต่ว่าก็ขับไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะแจ้งเตือนเองถ้ามันใกล้หมดนะครับ หรือว่าถ้าเราแบบไม่มั่นใจเราเข้ามาดูที่หน้าจอเรากดไปที่ตรงนี้นะฮะสามขีดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าจอนี้ แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับ ตัวซ่อมบำรุงรถยนต์เนี่ยนะฮะเราเลื่อนไปตรงนี้ข้างล่างนะ ข้อมูล AdBlue ระดับ AdBlue เรากดเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องเติมเนาะส่วนข้อมูลปุ๊บเขาจะบอกว่าคันนี้วิ่งได้อีก หนึ่งหมื่น กิโลตาม AdBlue เนาะหรือว่าแบบเฉลี่ยแล้วตามรอบเข้ามาเปลี่ยนทีหนึ่ง หมื่นห้าพัน เข้ามาเช็คระยะอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้เนาะนะครับผมนะส่วนถ้าเกิด AdBlue หมดเมื่อไหร่นะครับ เราก็สามารถ ขับเข้าไปเติมที่ศูนย์ไหนก็ได้นะครับ เติมที่ศูนย์ไหนก็ได้ ศูนย์ฟอร์ดนะนะครับผมไม่อยากไปเข้าศูนย์ยี่ห้ออื่นนะครับเข้าศูนย์ฟอร์ดนะครับ ก็บอกว่ามาเติม AdBlue นะครับนะแล้วก็เมื่อหมดนะครับ อย่าดับเครื่องแค่นั้นนะครับ ถ้าดับเครื่องเมื่อไหร่ปุ๊บ สไลด์รอเลยครับนะครับ หรือว่าโอเค อยู่ไม่ไกลก็ขับแบบฝากใครไปซื้อก็ได้นะครับผมนะเติมเองได้นะครับ เติมให้ถูกช่องด้วยนะ เพราะว่าเขาจะมีช่องให้อยู่แล้วเนาะนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้นะฮะตัวหน่วยวัดค่าน้ำมันนะครับ มันไกลมันเป็นกิโลลิตรต่อร้อยเนาะหนึ่งลิตรต่อเอ่อหนึ่งร้อยกิโล ใช้ไปกี่ลิตรนะครับ เราเข้ามาแก้ง่ายๆนะฮะเมื่อกี้ตั้งค่าเนาะเข้าไปที่รูปรถบนนี้เนาะนะครับ แล้วเราก็ไปที่รถทั่วไปอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับหน่วยระยะทางเราเปลี่ยนเป็น เค เอ็ม เค เอ็ม แอล นะครับ ก็จะเป็นใช้งานกี่กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ง่ายนะครับ ไม่ยากไม่ยากนะผมหน้าจอใหญ่อยู่แล้ว แอร์แยกซ้ายขวาอยู่แล้วเนาะ Wireless Charger มีไฟ Ambient Light คอยนำทางนะครับ ไฟ Ambient Light คอยนำทางต่างๆนะครับ Panoramic Moonroof นะครับนะฮะนี่ก็เปิดได้นะครับอ่าเปิดกระจกได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นซันรูฟแบบว่าม่านสองตอนเนาะลากยาวไปข้างหลัง เห็นไหมครับ อ่าปิดกระจกก่อนอ่าฮะแต่ว่าตัวกระจกเขาก็จะเปิดได้แค่บานนี้นะครับนะฮะแล้วก็ปิดปิดม่าน เป็น one touch แต่ว่าสอง step นะฮะอีกทีหนึ่งเห็นไหมนะครับผมแล้วก็ตัวไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนะครับครบครันนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู Welcome Seat นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งค่า แต่ตอนนี้ผมเปิดให้แล้วนะครับพอผมปิดปุ๊บ เดี๋ยวมันจะสไลด์ถอยหลังไปสองนิ้วนะครับ เห็นไหมอ่า นี่นะครับ Welcome Seat นะสตาร์ทปุ๊บ มันก็จะเลื่อนกลับไปที่ด้านหน้านะฮะ ไม่มีใครดันเบาะให้ผมนะ อันนี้คือ Welcome Seat จริง ๆ นะครับ ก็เอาไว้แบบขึ้นลงรถได้ง่ายนะครับมาสรุปกันว่าคันนี้ตอบโจทย์กับใครนะครับ ราคาสองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันบาท แน่นอนว่ารถคันแรกเนี่ยต้องรวยนะ ถึงจะแบบซื้อเป็นรถคันแรกได้เนาะคันนี้นะครับมันก็จะเหมาะกับคุณผู้ชมที่ใช้รถหลาย ๆ คันอยู่แล้ว อาจจะขับรถที่มีพละกำลังที่แบบเกินเครื่อง สองพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ ก็จะมองตัวนี้เป็นทางเลือกในคลาสที่เป็นรถ SUV นะครับ รถที่มีขนาดใหญ่นั่งได้ เจ็ด คนนะครับ ก็จะตอบโจทย์กับเขามากกว่านะฮะผม ราคาสองล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันบาทนะครับ ฝากไว้ตรงนี้เนาะนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตาม Art for Insight ด้วยนะครับ เบอร์ด้านล่างสามารถโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยข้อมูลเกี่ยวกับรถ Ford ได้นะครับผม ประจำอยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์วันนี้ไปแล้ว สวัสดี